สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับช่องสีชัยสไตล์มอนะฮะในช่วงของ ไม้แคคตัสฮะวันนี้ผมจะพาไปดูโรงเรือนฮะหลังจากผ่านไปแล้วสิบเดือนด้วยกันนะครับ นี่ก็ตอนเช้าแสงแยงตานิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับโรงเรือนของผมนะฮะโรงเรือนน้อยๆนะฮะที่เราเคยรีวิวไปเมื่อ สิบเดือนที่แล้วนะฮะตอนนี้สภาพก็ แบบนี้ฮะ พลาสติกที่ เนี่ยครับเป็นตัวโรงเรือนเนี่ยมัน ย่อยสลายนะฮะแตกหมดนะฮะตรงพลาสติกอันนี้นะฮะก็ จริงๆมันแตกมาหลายเดือนละมันแตกมาตั้งแต่ประมาณหกเดือนก็แตกแล้วฮะ ตอนนี้ยิ่งหนักเลยครับ นี่ด้านบน ผมเอาสแลนมาคุมไว้นะฮะนี่ขาดแล้วครับ เนาะขาดหมดแล้วครับ ยับเยินฮะ ยับเยินฮะเห็นไหม พวกนี่ต่างๆเนี่ยก็เป็นรูหมดแล้ว น่าจะเห็นนะฮะนี่ฮะ ขาดหมดแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับ แล้วก็เชือกนะฮะผูกด้านนี้ เชือกผูกด้านนี้อ่า ขาดไปแล้วเหลือข้างเดียวก็ผูกข้างเดียวนะครับตอนนี้ แต่ส่วนของ ของโครงสร้างของ โรงเรือนเนี่ยก็ยังถามว่าก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะ อ่าสนิมก็ มีบ้างนะครับมีสนิม นิดหน่อยนะครับโครงสร้างก็เหมือนเดิมมันก็แข็งแรงดี พวกเหล็กมันก็ยังทนทานนะครับนี่ฮะ มันก็มีแค่ตัวพลาสติกที่คุมนี่แหละที่มัน พังแล้ว เนาะเราต้องหามาเปลี่ยนนะครับ ก็ ประกอบการตัดสินใจนะฮะ สำหรับโรงเรือนแบบนี้นะฮะที่เป็น เนี่ยเป็นแบบเนี้ย ก็ดูนะครับว่าบ้านผมนี่ก็คือตากแดดตากฝนเลยนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะฮะ ผ่านมาประมาณสิบเดือนเอง สภาพก็เป็นอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับนะฮะ ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับโรงเรือนน้อยๆสิบเดือนที่ผ่านมานะครับ คลิปหน้าครับเจอกันใหม่นะฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Nowhere to be, no dreams to chase tonight. We've got time to waste, let's waste it right.